คุณกำลังฟัง One Minute History ผู้นำเผด็จการทั่วโลก เรื่องจริงของอำนาจที่แลกมาด้วยความกลัว ปี 1941 ฮิตเลอร์ตัดสินใจบุกโซเวียต แต่ต้องเผชิญกับฤดูหนาวที่โหดร้าย ทหารนับล้านตายกลางหิมะ สงครามยืดเยื้อ และเยอรมันเริ่มถอย ปี 1944 สัมพันธมิตรยกพลขึ้นบกที่นอร์มันดี เปิดแนวรบสองด้าน และเริ่มบีบวงล้อมเข้ากรุงเบอร์ลิน ฮิตเลอร์เปลี่ยนไป ไม่ยอมออกนอกบังเกอร์ เชื่อใจใครไม่ได้แม้แต่คนสนิท เขาสั่งประหารแม่ทัพของตัวเอง และเชื่อว่าทุกคนทรยศ วันที่ 30 เมษายน 1945 ขณะที่กองทัพโซเวียตกำลังบุกเข้ากรุงเบอร์ลิน ฮิตเลอร์ยิงตัวตาย พร้อมอีวาบราวน์ภรรยาที่เพิ่งแต่งงานกันไม่ถึง 24 ชั่วโมง ร่างของเขาถูกเผาทิ้ง ไร้พิธี ไร้เกียรติยศ และไร้คำขอโทษต่อสิ่งที่เขาทำไว้กับโลก จากคนขี้แพ้ในเวียนนา เขากลายเป็นจอมมารที่เปลี่ยนยุโรปให้เป็นซากศพ และชื่อฮิตเลอร์ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้าย จนถึงวันนี้ นี่คือ One Minute History ผู้นำจากประวัติศาสตร์ที่โลกไม่อาจลืม